น้ำกอกในเพิ่นใส่ได้เป็นที่เรียบร้อยบัดนี้ โอ้คักอีหลีอันนี้เนาะ
ดีใจแล้วเนาะ
สิบ่ได้โยมแล้วบัดนี้เนาะ
ที่บ่ได้โยมแล้วมากันแต่กาโยมจนมาใครล้างจุ๊บ
สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ่ยเป็นพี่น้องฝั่งลาวพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องต่างประเทศพ่อแม่พี่น้องอ่ะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวภามี Channel อีกแล้วพี่น้องเอ่ยโดยกลับมาพบมาพ้อกับน้องพามีในมื้อนี้พี่น้องเอ่ยเนาะกลับมาเฮือนเอ่ยซาคือเก่าพี่น้องเอ่ยเพราะว่าทาง มื้อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้ซื้อปั๊มน้ำพี่น้องเอ่ยหรือว่าบ้านเฮาเอิ้นก็ได้อะไรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมนูก็ให้น้องพามีซื้อมาให้เพิ่นและมื้อนี้ก็น้องพามีก็ สิหาไอ้สร้างเนาะมาติดตั้งให้เพิ่นพี่น้องเอ่ยเป็นสร้างรถนั่นแหละเนาะเพราะว่าที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานของเอ้ยเกษานั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ่ยเนาะในบรรยากาศยามมื้อเช้าก็น้องพามีก็หาให้เพิ่นมาติดตั้งให้พี่น้องเอ่ยเนาะเพราะว่าเมนูก็สิเอา เงินกินน้ำกินในให้เพิ่นพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปหาทางไอ้สร้างเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าไอ้สร้างตอนนี้เพิ่นก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแหละพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเนาะว่าไอ้สร้างเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้เฮาก็มาฮอดเฮือนเอื้อยสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทางไอ้สร้างเพิ่นก็ มาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นไอ้สร้างรถพี่น้องเอ้ยที่เพิ่นมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานของอัน เอื้อยเกสาอะไรเนาะพี่น้องหาเพิ่นมาติดตั้งให้พี่น้องเอ้ย ก็สิสวยๆกันเนาะสบายดีเอ้ยล่ะ
สบายดี
โดยเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เอาท่อขึ้นมาเลยเอ้ยซาและอ้ายสมบัติสบายดีไอ้สร้างน้ำเนาะ
สบายดี
โดย <laughs> ก็หาเพิ่นมาเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางเมนูฮะแหละเพิ่นก็ให้น้องพามี มาเป็นสะพานบุญให้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อวานนี้เฮาก็ ซื้อให้เพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ สิมาให้ไอ้สร้างเพิ่นติดตั้งให้พี่น้องเอ้ยโดยช่วงเช้าๆเนาะพี่น้อง
ที่อะไรบ่มีที่บ่ฮัก
ฮักฮักคือเขาต่อมา
<laughs> โดย
อะไรเนาะ
เขาต่อมา
บ่คักแต่ว่า อันนั้นแหละ อยากใช้เป็นขอต่อเพื่อนั่นจะใช้ ตัวนี้ก็ได้
เฮ็ดละสิ่งของฟ้อง
โดยจักแมทเปิดละเพิ่นดึงขึ้นมากินนี่
ถ้าหาเม็ดเราอ่ะ
โอ้มีแต่25เมตรหนึ่งบ่น้ำนี่ของเจ้าได้สะเอือจักแมตร
นี่ อัน32
32
เพิ่นเจ้า30มันน่ะ
บ่
เออนะเขาก็30ที่บอกสิ ไปซื้อค่ะ
โดย
อันเจาะเขาว่ากันพวกสร้างเขาก็ว่าเขาเจาะ30เขาว่า เขาพี่ร้อยลงได้28 เมตร
โดย
นั่นแหละ
แต่ถือว่าออกแห้งอยู่25เมตรกันเนาะ
ไอ้สบะเขาตีมาต่อกันไหมเอา
ต้องหาทอนต้องหาเม็ดเลยที่
ไอ้สบะเอาเขาตีมาต่อไม่เอาเลย
เท่าเม็ดซ้ำหาทอน
20เมตรบ่อ้าย
ที่หาเศร้า
4 5 20ท่อหนึ่งมีจักเมตรก็
4 เมตร
โอ้ท่อหนึ่งมี4เมตรเพิ่นว่า20เมตรซะเนาะเอ้อล่ะ <laughs>
เศร้าหนึ่ง
โดย ก็เข้ามาช่วงเช้าๆพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเมนูเพิ่นก็ให้น้องพามีหาสร้างรถเพิ่นมาใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าปั๊มน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็สิขึ้นบ้านใหม่แล้วพี่น้องเฮาก็ต้องมีน้ำมีในเนาะเอ้ยล่ะเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย
แม่
คันสิไปโยมไปโยกนี่ก็เพื่อสิได้ทางหนึ่งเนาะ
แม่
<laughs> โดยนะอุตส่าห์จัดการเองเลยบ่อนตอกมันแห้งแล้วบางทีน้ำผากตัวเองได้ <laughs> ได้บ่
เดี๋ยวว่าก็ได้หมอ
ไม่
ออกก่อน
ดีดหน้าผากเอ้ยซาบ่ได้เด้
ถึงหน้าผากข่อยบ่ได้ได้อเฮ้ยหัวโม
บ่ถึกดอก
โดย
กว่า
แต่ว่า จะตอก มันบ่คืน
ส่องยังเอ้ยสา
บ่เราตอกแบบนี้มันบ่คืน
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวนี้ออกอีก
บ่พอแล้วพอแล้ว
พอละ
เดี๋ยวเราจะเอายังเชียวเขาคืนนะ
อืม
เก็บไว้
แม่น
ตอกกันเอาเสียเอาใดลงดูสิ
แบบมีแต่เฮาก็เสียบปลั๊กพื้นปลั๊กไฟแบบนี้บ่เอ้ยล่ะ
แม่มิจะเอาสายไฟมาใส่นี่
สายไฟมี
มีแล้วบ่อ้ายยาวอยู่บ่
สายไฟแม็ก
โอ้มันกล้วยและสาวๆไปแมทเนาะอันนี้
แต่ละสายไฟให้สิ
เนี่ยยังกระทงเหรอ
ก็เป็น ก็เป็นสาย
โดยถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนก็ได้อ้ายเอ้ย
บ่เอามาเตรียมมากินดีเพื่อน
โดย เดี๋ยวสิมาเบิ่งทางอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะไอ้สร้างเพิ่น
สงกรานต์เนี่ยไปดินยังไงเด้เรียนลำบากอยู่เนาะ
ไปรีทางไหนแล้ว
ไอ้สร้างไปลิ้นทางได้ปีใหม่
ว่าจะไปไทยอยู่ในเฮือน
เอาลูกบ่
เอาอะไร ไปบ่ได้ไป
ต้องหาเงินไทยไปเรียนที่ใหม่ไว้อะ
ตรงไหน
โดย ปั๊มน้ำพี่น้องเอ้ยราคา2,300
เอามันสามมันนะ
แม่นบ่กามันน่าจะแม่นอยู่
ลาดตระเวน
กาตะเวนอันนี้นะเอาแบบซีเดียวของเอลาเลยเพราะว่าเฮาถามเอลาก่อนเฮาจึงไปซื้อโทรเปิดกล้องว่าเอลาแม่นแบบนี้บ่วะเออว่าเพิ่นว่าแม่นแล้วว่ะ
แบบเดียวกันเลย
เพิ่นได้ตู้เย็นใหม่ไอ้สร้างเพิ่นใส่น้ำ
แห้งเลย
มาเบิ่งลองเปิดลองน้ำตู้เย็นดู
ลองมึงดูฮะ แม่นฮะลองมึงดูฮะเป็นอะไรรสชาติ
มันจะเกินก็ในน้ำตู้เย็นครับบ่
จักว่าหวานบ่จักน้ำตู้เย็นไอ้สานี่
ไป ไอ้สมบัติเดี๋ยวไปซื้อตัวนี้สมบัติ
แม่น
ฮะ
ที่บอกแนวใดซื้อทด18
ไหน
20ทด 18 นะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนั้น
ตอนนั้นมันอย่างนั้นอยากบ่อยากใช้ตัวนี้เลยนะตอนนั้นเขาเมียงอีกตัวนี้มันจะขาด เอาทอเอายางมาใช้โลดใช้ตัวนี้โลดนี่
โอ้โดย
ที่ขาด
ตัวอย่าง
คือ มันสิมีดอก
เข้ามาให้สั่งซื้อเอง เนาะ
ท่ออย่างก็ท่อ18 18เอาเป็นตัวอย่างบ่
เอาตัวนี้ไป เอาตัวนี้ไปเทียบเอาเนี่ยมันเอาเกี่ยวซ้ำนี่มันนี่บอกเขานะ
บอกเพิ่นว่าท่อ18เอาตัวนี้ไปแทกเอา
แต่ทด18ตัวนี้มันอาจจะเป็น18ตัวนี้นะแต่ทอ18อันนี้มันซาวได้ตัวนี้นะ
อื ม อืม
35ทด10ทด18นะเนี่ยนะเบิ่ง
<laughs> ประมาณเท่าไหร่ฮะไอ้ช่าง
อันนี้นะ
โดย
ประมาณ10ไปพันเนี่ยนะนี่นะ
เมื่อเขาเอาเงินให้ก่อน
มาจ้ะ
ถ้ามันบ่มีเอาตัวนั้นมาน่ะบอกเขาตัวนี้
โดย ให้ทางไอ้สมบัติเพิ่นไปซื้อเนาะพี่น้องเนาะ
ทด 18 เข้าใจบ่ทดทอ18แต่ว่าเดี๋ยว
อืม อืม
พอต่อเกี่ยวในซ้ำนี่แหละทดแต่ทด18บอกเขาทำนี่
อืม ท่อ18เนาะใช้เกี่ยว
ใช่ตัวนี้แหละ
เกี่ยวตัวนี้
เป็นยางแต่ตัวนี้นะบอกเขาว่า18ใส่ต่อกับ18บอกเขาน่ะ
เป็นอย่าง เลยเลย เลยเลยเลย
ไอ้สร้างเพิ่นเอาเสื้อหย่อนลงบ่ไอ้ ถึงอยู่บ่หรือบ่ถึง ถึงแล้วบ่นะ
น้ำ นี่
คือว่าน้ำนี่มีแต่20 เมตรบ่ไอ้
น้ำ ที่ว่าเขาลงมา20 เมตรแต่ว่ามันเลิกจากเขาจิ ทำใด
โดย น้ำนะมันมีแต่20 เมตรเนาะแต่ความลึกคือสิลึกกว่าหันเนาะ
โดย โดย
<laughs>
โอ้
ลึกอีหลีซะเนาะ
ความหวังนั่นเหรอ
พออยู่บ่เสือกเฮานี่เอ้ยสา
อ๋อเดี๋ยวที่
<laughs>
หอดใส่ ดึงไว้
ดึงแน่นๆเด้อ
น้ำไหลนะ รุดแต่พอเสือ สิเมนเลย30 เมตรนะครับนี่ไปก็เกือบ10 เมตรแล้วนี่
เออ
น้ำลงไปแล้วน่ะ
คือว่าน้ำนี่หลายเนาะอ้ายเนาะ
ได้โอ้ตรงนี้
จวดๆแล้วเอ้ยสาเอ้ย
2 3 4 9 10เห็นไหมแต่น้ำที่ถ้ามันเปียกแล้วน้ำอย่างนี้
โดย
15 15ก็15ไปเมตรน้ำนี่อยู่ใน15เมตรน้ำ
โอ้น้ำอยู่ใน 15 เมตร
15 16เมตรในน้ำ
โดย ถือว่าน้ำนี่ หลายเนาะของเพิ่นนี่
หลายอยู่
น้ำเลิกอีหลีเอ้ยสาเอ้ยนี่ คือสิได้ใช้โดนอยู่ดอกอันนี้เพราะว่าน้ำมันหลายเพิ่นว่าอยู่ในประมาณ14-15 เมตรนี่แหละเพิ่นว่าเนาะ เพื่อนน้องอุทัยใกล้สิแล้วหรือบ่อ้าย
แต่ปีใหม่บ่ทันได้เขาไปเลยแล้วนี่
โดย
ที่เขาให้เขาไปมื้อนี้แล้วนี่
เพราะว่าตอนเช้าเขาก็หาไอ้สร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
เปิดทุกไฟนะ บ่แป้งมันบ่
บ่เปลี่ยนบ่แป้งมันได้มืองามยามดีแล้ว
<laughs> คือว่าได้อยู่แต่มื้ออื่นนี่แหละเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็วันที่เท่าไรก็ไอ้สร้าง วันที่19บ่มื้อนี้
ที่เช้า
โอ้วันที่20เนาะมื้อนี้วันที่20 มื้ออื่น
มื้อนี้ออกไม้คำนึงเลยมื้อนี้
มื้อนี้ค่ำหนึ่งมื้ออื่น2ค่ำมื้อฮื้อ3 ค่ำเนาะไอ้สาเนาะ
มีสองคำมื้อเฮ้อเลย นี่ก็สายยางกันรุ่น ดีแล้วนี่
โอ้ดีบ่อ้ายรุ่นนี้
มาใส่นี่ โดยดีได้รุ่นนี่
เพราะว่าแม่เพิ่นก็ให้เฮาซื้อรุ่นดีหั้นนะ เม็ดละ15,000 อันนี้คือรถเหยียบนี่บ่ได้แตกเนาะอ้ายเนาะ
รุ่นดีเลยนี่ บ่แตกตัวนี้
โดย30เมตรเพิ่นนะแม่เพิ่นสั่งให้ซื้อ พ่ออยู่บ่อ้าย
อ๋อ
<laughs>
เหลือที่ประชาชนเมตรอ้อมดึงอ้อมเพื่อนเลยนี่
โดยเพราะว่าเพิ่นก็ให้ต่อพุ่นแหละเพิ่นว่าพอดีแหละหดผักหดหยังก็ซีดเอ้ยซาเอ้ย
แม่นแหละ ดึงอ้อมเลยแหละ
เวลาอยากซีดใส่อ้ายก็อ้ายอันสมบัติก็ซีดใส่เพิ่น <laughs> ว่าหยอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาอันนี้มาอันนี้
อ๋อตอนกัน ทรายเขา
ถือว่าคักแน่นอนรุ่นนี้ก็เนาะอ้าย
โดย
ตอนนี้เพิ่นก็สิปุ่มลงบ่นี่เนาะ
แม่นแหละ
<laughs> ระวังมิ่มตอดเด้อ <laughs> มิ่มลายซ้ำ
ได้ได้ดิ
เก็บไปในเอื้อยกับขู่กระทังนี่ไอ้ซา <laughs> บัดนี้ก็สิบ่ได้โยมแล้วเอื้อยเอ้ยบัดนี้
ตายแล้วบาดนี้
ขออนุญาตเด้อขออนุญาตมันตอด
โดย <laughs> ขออนุญาตมิ่มบ่
แม่น
โอ้เมื่อก่อนนี่ใส่
เมื่อขออนุญาตมันเพิ่มมาตอดเนี่ย
เมื่อก่อนนี่ใส่เสื้อตาของมือก่อนเนี่ยจนว่าห้าเอาแหนบมาลบออกกันนะ
หลายเลยเนาะ
แม่นแม่นโพดโพยังวะ
อยู่ภูกะลาอยู่ข้างเฮือนน่ะ
ลูกกระไรกันแหละมันน้ำมันเป็นน้ำเนาะ
มื้อนั้นน่ะ เฮาขี่รถมาแต่เฮือนเนาะเฮาว่าสิมาพี่แหละพอดีอันลมเนาะอัน มันขี้ฝุ่นเด้เอ้ยซาพอดีเฮาก็ประสบเฮาอ้าปากพอดีงับกับปากเฮา <laughs> ว้า สองมื้อ ปากโปสองมื้อ
สายสายเลยสะบัด
โมเมน
<laughs> จับเด้อเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอาซอยเพิ่น ได้บ่
จะแม่จ้ะจะบ้าน
ผู้ไปครึ่งผู้อ้าย
จะขึ้นข้างหน้า
ครึ่งสนมันบ่
จับ สายไฟเจ้า
เพิ่นเอาลงเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาใช้ไฟเลยค่ะ
ไม่สายไฟไม่สายไฟ
เออล่ะเพิ่นก็มาซอยเนาะ
ไม่เอาดีสายไฟอ่ะจะเป็นอยู่
ขนาดมันอยู่นะมันสิห้ามนักเด้
เออ
ใจเย็นลูกพี่สุดแล้วลูกพี่ เขาเป็นรุ่นน้องเราต้องเรียกลูกพี่
จับนี่ก่อนเจ้า
เดี๋ยวเขาจับอยู่ดิ
โดย
พี่เชื่อสิ
เขาจับอยู่ภาษา
เดี๋ยว
ก็คือของทางห้านเพิ่นนี่เพิ่นว่า ก็คือเพิ่นบ่ได้รับประกันให้เนาะอ้ายเนาะเพิ่นว่าเฮาไปซื้อนี่คือเพิ่นว่ารับประกันแต่ว่าไผบ่เข้าเพิ่นว่าเวลาเฮาเสียบไผแล้วมันบ่อันดูดหั่นเด้
อืม
แล้วก็กับมีหยังก็
หน้าบ่ขึ้น
น้ำบ่ขึ้นเออแม่นแม่นแต่ว่ารับประกันเดือนหนึ่ง2
จับหัวเลยพี่น้อง
เดือน3 เดือนแล้วเพิ่นบ่รับประกันเพิ่นว่าแต่ว่าน้ำบ่ขึ้นไผบ่เข้าเลย
อันเดี๋ยว ไอ้
ไปหาเพิ่นเพิ่นว่า
เอาคลีนออกก่อน
เอายัง
ชื่อห้างไหน
นี่คลีนเต็มอยู่นี่
ซื้อห้านพรประเสริฐในหลัก8นี่
นั่นนะ
ห้านเดียวกับของเอื้อละนี่
อันเดียวกัน
ก่อนที่ซื้อก็โทรหาเอื้อยเพิ่นก่อนว่าเอารุ่นนี้ว่ะ <laughs>
เอาผ่าไหมอันเอสมบัติเอสมบัติ
เออ
เอสมบัติบอกผิดเลย เอกสารเอาผ่ามาเลยมาเสร็จนี่
แม่นขี้ดินเนาะ
มันสิบติดเจ้าบติดยังไง เอาผ่ามา
โดย
ต้องพาไปต้องแพ้
เอาเก้าสิบติด
เอ็ดโอ้ย
โอ้ยเสียเขาโนดผมติดเลยผมตัวหนึ่ง
เห็นบ่
<laughs> เพิ่นว่าน้ำผึ้งบ่เนาะนะ
ติดแล้วออกไม่ได้แล้ว เอาไปออกเลย เอาดีๆได้สบายเลย
คือว่าเรียบร้อยนะถ้าเข้าไปติดกาวทำนั่นไป
บ่ว่าแต่อันมิมมันมืออ้ายเพิ่นก็สิติดคือกันค่ะเพิ่นจับหั่นว่ะ
เอา
<laughs>
แน่มันยังอีกเลย
น้ำมาแล้ว เอาจับเยี่ยจับได้อย่ามันหานั่น
จับหน่อยเอ้ยซา ได้บ่สองคน
โอ้ จะมาจับ เอาไปเลยจับเลย พี่เยอะ
โอ้ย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 
ลุกขึ้นไปฝุ่นแฮะ
จับเด้อจับเด้อจับสอยกัน
จับเลย
<laughs> คอยปอนลง
ร่วมด้วยช่วยกัน
แมน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สายไฟถึงอยู่บ่เนาะ
ถึงของเฮาก็สำคัญ
บ่
ของเฮายังเหลืออยู่ ของเฮาเหลือประมาณสำนี้ นี่สำนี้ได้เลยนี่สำนี้ นี่ประมาณสำนี้เหลือมาสำนี้
อืมแต่เป็นน้ำ
เอา
ดอกไม้
ไม้มาต่อเรียบร้อย
อยู่แบบเก่าเพิ่น
เขานี้เขานี้
<laughs>
หมุนนี่ เยี่ยม ตอนห้ามเข้าไป
ทำบ่ ทำเลยได้เลยพ่อ
ลองเบิ่งบ่บัดนี้ไอ้สร้าง คือว่านั่นใด
ใช่ก็เลย
<laughs> ถึงอยู่บ่ฮะสายมันน่ะเอ้ย
ถึงอยู่
สาย ตายเด้อสายตัว
ท่อนี่ก็ยาวเด้พี่น้องเอ้ย30 เมตรซื้อตัวดีมาให้เพิ่นเลยเนาะ ผู้ ใกล้เฮือนนี่บ่อ้ายนี่นะ
สายไฟกันสายไฟอยู่
บ่ฮะว่าท่อน้ำนี่ใกล้เฮือนอีกเนาะนี่ ป้า ทางเมนูเพิ่นให้น้องพะมีซื้อพี่น้องผู้ สามสี่ฮดบัดนี้เอ้ยสาเอ้ย <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยสุดพุ่นเลยเนาะใส่ยาง
เอาให้รถน้ำ
เขาเอื้อหล่าจังแมทเอ้ยท่อเจ้า
ท่อฮะ
โดย
ก็เอาท่อไปดึงขึ้นมาแล้ว
เขาว่าอันนี้ฮะนะท่อยางนี่
อ๋อห้องเอ้ยจะต้นแล้ว
โอ้ท่อเก่า
ของคนละท่อนั้น
โดย
ท่อเก่า
เก่า
อันนี้เนาะ ระวังอันมิ่มเด้อไอ้ช่างเลย <laughs>
อ๋อมีหมูย่าน
เพราะว่ามันบ่มีน้ำเนาะแถวนี้แบบมันบ่มีเป็นห้วยเป็นห้องแล้วมันก็เลยมา
แม่
ที่เพราะว่ามันมีน้ำอยู่พี่เด้
มือผ่อนเด้ มันใส่ใส่กระตูเลย
บ่
จะนอนจน3-4 มื้อยังกินได้4 มื้อ
แล้วอ่อนเข้าใจนี่กันเนาะ
<laughs>
บ่หวังดอก
บ่บ่ บ่นะเนาะ
เพิ่นใส่เลย
ไม่อยากไม่ได้อยาก
ใส่ไผ่เจ้านี่ยาวลิ้นเนาะเอ้ยสาเนาะ
โดย
ปักนี่
แต่ใช้ มันจะต่อ
โดย
มา
ลองมึงดูฮะ
เปิดฉากดู ไปแล้วไปแล้วเฮียสมไปแล้ว
ว้า
ไปแล้ว
นำไก่อีหลีอันนี้เนาะ เอ้าเอ้ยซามันอันนั้นไหนได้นี่เนี่ยซา ใส่ใส่
งามงาม
โอ้ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยน้ำเอ้ยซาเนาะได้บัดนี้ โอ้คักอีหลีอันนี้เนาะ ว่าได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะเอ้ยซาเนาะ โดยปะปิดไว้ซะก่อนเนาะ โดยสิไปเข้าไปในผู้ยังให้เอ้ยขอบุญขอบคุณเพิ่นวันนี้เนาะ <laughs> โดย ได้แล้วให้สร้างเลย โดย
ไปที่ดึงขาขานะพวก
เนาะก็สิเอาเงินกินน้ำกินในให้ไอ้สร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางเมนูเพิ่นก็ อยากให้ไอ้สร้างเพิ่นกินน้ำกินในพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเฮ็ดให้เนาะ อ่ะไอ้สร้างอ่ะ
ขอบใจขอบใจ
โดยอยู่ดีไม่แห้งไอ้สร้างเอ้ยขอบมกขอบใจหลายๆที่มาเฮ็ดให้เนาะ โดยสิไปเวียกต่อบ่บัดนี้ฮะ โดยโชคดีอ้ายอยู่ดีไม่แห้ง <laughs> โดย อ่ะเอ้ยสามานั่งขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่นเนาะ <laughs> โดยที่เพิ่นได้น้ำได้ในแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เป็นละว่าเสียบนั่นนี่กะ
อย่าเป็นเยอะ
<laughs> ปะขึ้นนั่นเฮือนเนาะ มานั่งขอบบุญขอบคุณแม่เพิ่น โดย ขู่นี่เอาไปไว้อันพุ่นเด้ออ้ายเอ้ยเนาะทางแม่เพิ่นว่าเอาไปไว้อันกล่องตารางอันตะต๊อบพุ่นเนาะ เพราะว่าสิฮอดมืองามยามดีขึ้นเฮือนใหม่แล้วเพิ่นว่าให้สะอาดสะอ้างเฮือนชานเนาะ <laughs> ท่านก็ไปไว้พุ่นก็ได้อ้ายเอ้ยเนาะ <laughs> โดย ก็โอเคเนาะก็คืออันเฮามามื้อนี้ก็มาให้ทางไอ้สร้างเพิ่นใส่ปั๊มน้ำให้เนาะอ้ายเนาะดีใจบ่
ดีใจแล้วเนาะ
สิบ่ได้โยมแล้วบัดนี้เนาะ
ที่บ่ได้โยมแล้วมากันแต่กาวโยมจนมาใครล้างจุดโชค
โดย ปีใหม่เนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ตู้เย็นเพิ่นก็มาให้ว่านนี้ อันปั๊มน้ำน้องพามีก็มามอบให้ว่านนี้เนาะอ้ายเนาะ ทางตู้เย็นเพิ่นก็ทางบ่อจันเนาะมื้อนี้ก็มาให้ทางไอ้ช่างเพิ่นใส่ให้ ก็เงินทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็ราคาใดก็2,300เนาะ2,300แล้วก็รวมทั้งซื้อสายท่อสายยางอะไรอ้ายเอ้ยก็เป็น3,200 บาทเนาะ ก็เงินทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นเงินของอันย่าเมนูคำสอนเด้อ
โดย
เป็นแม่ฮักของเจ้าหั่นแหละเอื้อยอ้ายเอ้ยที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพใหญ่เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ก็ฝากให้เอื้อยและอ้าย
โดย
ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้อเอื้อยเด้อ
เด้อแม่นคำสอนเด้อเจ้าซื้อได้มาให้ลูกก็ขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
โดย
เจ้าอันนอนรับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นไปได้เงินแสนเด้อ แฟนมาแก่มือบ่อยคนหาอย่ามาผ่านเด้อแม่เอ้ยจะทำงานเนี่ย ลงเรื่องไปเมื่อหนาเด้อแม่สา
โดยสาธุโดยก็ฝากให้อ้ายเนาะอ้ายเนาะขอบบุญขอบคุณย่าแม่เพิ่น
แต่เด้อยังมีคำสอนในที่ว่าชื่อใดมาให้ลูกมื้อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อนอนหลับก็จะได้เงินนอนตื่นก็ได้เงินแสนแบบมาแก้วมาเกิดโทษภัยอย่ามาพานเด้อมันขี้เกียจอย่ามาซ่อนสาธุ
เอาสาธุเนาะ
ผู้เป็นสะพานบุญมาให้ก็คือ
โดย
บ่าวภามีก็ขออยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี อายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุ
สาธุเนาะเอื้อยกะมื้อนี้ก็สิเมียนมัดบ่เอื้อยมื้อนี้กะ
โดยหาเมียนมัดแล้ว
โดย
เฮาก็สิมาซอยเจ้าคือกันเอื้อยเนาะ
โดย
โดย
โดยมีแต่พากันเมียนมัดเด้อเนาะ
โดยโดย
โดย
อันกระบอกกระเบื้องนี่ก็ยังบ่ได้ทูบ่เอื้อย
โดยยัง
บ่แล้วยังบ่มีแนวทู
โดย
โดย
มีแต่สิซื้อแนวทูแนวคัดเนาะซอยๆกันเอื้อยเอ้ย
โดย โดย
ก็คือกระพวกกระทังศอกกระทังสีนี่แม่เพิ่นให้อัน
โดยโดย
เอาไปไว้อยู่กระต๊อบเด้อเอื้อยเอ้ยเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นก็อยากแนะนำให้ทาสีกำแพงอ้ายเอ้ยเนาะที่สีมันเหลือหั่นแหละเอื้อยเอ้ยเนาะ
โดยโดย โดยโดย โดย
โดย คือว่าทางในก็บ่ได้มีหยังเนาะเอื้อยเนาะ โดยเพิ่นก็เอาออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ มีแต่เฮาสิซื้อนะมาให้เอื้อยเอ้ย ซื้อเป็นอัน น้ำยาคัดกะโหลเนาะหรือว่าน้ำยาถูพื้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มัน
<laughs> โดย
หล่อมันบ่เป็นหยัง
ก็โอเคเอื้อยสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะอ่ะสบายดีอยู่ดีมีแฮงโดย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะน้องพามีมามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อวานนี้น้องพามีก็ ทางเมนูเพิ่นให้น้องพามีซื้อปั๊มน้ำเนาะพี่น้องเนาะมาให้เอื้อยเกษาพี่น้องเอ้ยแล้วมื้อนี้น้องพามีก็ให้ทางไอ้ช่างเพิ่นมาติดตั้งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามาใส่ให้หั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ถือว่าบัดนี้เอื้อยเพิ่นก็สิได้ใส่สะดวกสบายขึ้นเนาะโดยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อทาง แม่นูคำสอนเนาะแม่เนาะที่ไว้วางใจให้ลูกเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ น้องพามีก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณให้แม่หนูอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างแม่เอ้ย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเป็นห่มโพห่มไทรให้ลูกให้หลานไปดนๆเด้อแม่เด้อแม่ทำธุรกิจการงานหยังก็ขอให้แม่ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างขอให้ลื่นให้ไหลแม่เอ้ย แม่ให้เอ้ยสามาซำนี้เนาะแม่เป็นเจ้าภาพเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซื้อที่แม่เอ้ยเนาะก็ขอให้กลับคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อสา ธุ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าน้องพามีเว้าผิดพลาดเว้าบ่ม่วนนวลหูก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยติชมกันเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องพามีก็สิปรับปรุงอันใดที่แม่ๆเพิ่นว่าน้องพามีเว้าผิดพลาดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆแม่เอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องพามีคือเก่าในเด้อแม่ๆเอ้ยลาไปแล้วพอกันคลิปหน้าก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดี